ความตึงผิวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็มีแรงที่มาเกี่ยวข้องกับมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาลักษณะของ สบู่ในลักษณะนี้นะครับ เราเห็นว่าไอ้ฟองสบู่นี้ถ้าเกิดเป็นลักษณะทรงกลมนะแล้วเราทำการแบ่งครึ่งมันดู นะครับสิ่งที่จะเห็นเนี่ยนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆกับการที่เราเอาการโปรเจกต์ เพื่อมาดูความดัน ความดันเรารู้ว่าความดันคือแรงต่อพื้นที่ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาในลักษณะของ <coughs> ความดันในลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นว่าถ้าเผื่อเป็นวัตถุที่เป็นผิวโค้งใดๆก็ตามนะครับถ้าเรามองพื้นที่ อันนี้นะครับก็คือพื้นที่เล็กๆที่เราแบ่งมาเนาะถ้าเรามีแรงอันนึงนะครับกระทำ ตั้งฉากกับมัน เนาะถ้าเราต้องการหาความดันที่เกิดขึ้นนะครับ เราว่า P เท่ากับ F ต่อ A หรือว่า F เท่ากับ PA ใช่ไหม นะครับ ซึ่ง F จริงๆแล้วอันนี้ก็สิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่า P เนี่ยไม่ใช่เวกเตอร์นะ P เป็นปริมาณสเกลาร์ นะครับแต่ F ของเราเนี่ยแรงเป็นเวกเตอร์ใช่ไหม เพราะเรากำลังทำการเปลี่ยนจากสเกลาร์เป็นเวกเตอร์จากเวกเตอร์เป็นสเกลาร์ใช่ไหมครับ ซึ่งทิศทางของแรงเนี่ยครับจะอยู่ในแนวตั้งฉาก กับผิว ที่เราทำการพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นหลักการที่เราพิจารณาคล้ายๆตั้งฉากมันคือคล้ายๆการที่เรา project ครับ project มัน บนระนาบระนาบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น dA สายนี้ถ้าตัวนี้เป็นมุมซีตานะครับและทิศ dA คือทิศที่มันทำมุมกับ F นี่ใช่ไหมครับถ้าเผื่อไอตัว F นี่จะตั้งฉากกับ dA dA ตัวนี้ก็เป็น dA cos theta นะครับเพราะฉะนั้นระนาบมันก็เป็นระนาบตั้งฉากเพราะว่าอันนี้เวกเตอร์ n จริงๆแล้วเวกเตอร์ n คือเวกเตอร์ที่มันตั้งฉากกับระนาบของผิว นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า f n เนาะก็จะได้เป็นสเกลาร์มานะครับนี่คือ นิยามของมันเพราะฉะนั้นเราใช้หลักการ project พวกนี้ครับในการพิจารณาความดันที่มันเกิดขึ้นมา เช่นในรูปแบบอันนี้นะครับถ้าเรามองว่าอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับนี่คือฝั่งขวานะนี่คือฝั่งที่ซ้ายฝั่งขวา นะครับจะพบว่าการที่ไอ้ครึ่งซีกของฟองสบู่อยู่แบบนี้ได้นะครับ มันเกิดมาจากมีแรงใช่ไหมมีแรงมากระทำ นะครับซึ่งเรารู้ว่า จากนิยามเมื่อกี้นะว่าความตึงผิวเท่ากับ F ต่อ A ใช่ไหมครับF ต่อ D ใช่ไหมครับโทษที นะเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อมองลักษณะของครึ่งวงกลมอันนี้นะครับคล้ายๆกับลวดเลยเห็นไหม นะอันนี้นะครับคล้ายๆกับลวดเมื่อกี้ที่เราดู นะครับแล้วก็ลวดที่สัมผัสมีทั้งวงนอกวงในเพราะฉะนั้น D มันคือ ในที่นี้นะครับอันนี้คือ D ของกรณีซ้ายมือนี้นะมันคือ2ที่คูณกับ2 pi r ครับเพราะฉะนั้นเราจะหา F ได้คือแกมมา D นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ F ที่ดึงไปทางซ้ายนะครับ การที่ลูกโป่งแบบนี้ได้ก็ต้องมี balance แรงใช่ไหมครับแรงที่ดึงไปทางขวา ซึ่ง F ก็เท่ากับ PA นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง P ใดๆนะครับที่กระทำกับ <coughs> หมายถึงที่ขอบนี้เลยนะครับนี่คือ P1 ใดๆเนาะที่กระทำกับพื้นผิวนี้นะครับแล้ว ผิวด้านนอกมีความดันคือ P0 แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันคล้ายๆกับความต่างของความดันกระทำกับแนวที่มัน project ออกมานะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มัน project จากความโค้งอันนี้นะครับคล้ายๆกับเมื่อกี้นะเรามี dA นะครับแล้ว project เป็น dA cos theta ไอ้ครึ่งทรงกลมโค้งอันนี้เวลา project มันก็คือ พื้นที่ของวงกลมนะครับก็คือ pi r กำลังสองแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะหา PA ได้นะครับเดลต้า P นี่คือความต่างนะครับระหว่าง P ด้านในกับด้านนอกนะครับซึ่งอันนี้คือ ด้านในเนาะอันนี้คือด้านนอก นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะหาความสัมพันธ์ของ ความต่างของ ความดันจากภายในกับภายนอกได้ครับมีค่าเท่ากับ4แกมมาส่วน R แต่ถ้าเผื่อเราพิจารณาทั้งฟองสบู่เลยนะครับทั้งฟองสบู่ทั้ง ลูกนี้เลยนะ เราเห็นว่าผิวสัมผัสเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นแค่2 pi r เนาะเพราะฉะนั้น d เราเท่ากับ2 pi r นะครับ f เมื่อเราพิจารณาทั้งฟองสบู่เลยมีค่าเท่ากับ2 pi r แกมมา เพราะฉะนั้น ความต่างของไอความดันนะครับในที่นี้มีค่าเท่ากับ2แกมมาส่วน r นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการพิจารณาความดันที่มันเกิดขึ้นจากตัวความตึงผิวนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าความดันภายในกับภายนอกต่างกันอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนแอปพลิเคชันของพวกนี้จะขึ้นอยู่ว่าเวลาจะทำฟองสบู่ใช่ไหมเวลาจะทำการโชว์การแสดงนะครับจะต้องดีไซน์ว่า ระยะ R เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ ไหม แล้วก็แกมมาจะต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ลูกโป่งมันถึงจะใหญ่ได้ขนาดไหนเห็นไหมแล้วก็ไม่ระเบิดออกครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับผลต่างของความดันภายนอกและภายใน ให้หาความดันเกจนะครับที่ผิวของหยดประหลอดแต่ว่าคำว่าความดันเกจอันนี้ไม่รวมกับความดันของบรรยากาศนะครับเราหาส่วนนี้ออกไปนะครับซึ่งหยดประหลอดอันนี้นะครับประหลอดอันนี้เนี่ย ถ้าเรามองแล้วมันเหมือนกับเป็นหยดของเหลวของไหลอย่างเงี้ยนะครับ มีรัศมี 2 มิลลิเมตรครับ อยู่ที่อุณหภูมิ 20 องศา นะครับ ซึ่งอุณหภูมินี้จะบอกความตึงผิวนะครับ ความตึงผิวของวัตถุแต่ละชนิดนะครับ หรือว่าของไหลแต่ละอย่างเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ชนิดของมันเนาะ ถึงแม้ว่าเป็นของไหลชนิดเดียวกันนะครับ ความตึงผิวอาจจะต่างกันถ้าอยู่ที่คนละอุณหภูมิ ลองคิดภาพว่า สมมุติเรามี น้ำเชื่อมน้ำหวานอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าที่อุณหภูมิต่ำๆมันจะค่อนข้างหนืดมากๆ แต่ว่าความตึงผิวของมันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเผื่อ เราไปเผาหรือไปต้มนะครับ มันก็จะเริ่มหนืดน้อยลงน้อยลง นะครับ เพราะฉะนั้นความตึงผิวจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับ ซึ่งในที่นี้ที่อุณหภูมิ 20 องศาเนี่ยนะครับ มีความตึงผิวที่ 465 คูณ 10 กำลังลบ 3 นิวตันต่อเมตร สังเกตหน่วยของความตึงผิวนะครับ เนื่องจากความตึงผิวคือ F ต่อ D เนาะ เพราะฉะนั้นหน่วยก็เป็นนิวตันต่อเมตรครับ คราวนี้เราจะคำนวณหาความดันเกจที่ผิวประหลอดได้อย่างไรนะครับ จากการที่เราทำการพิสูจน์มาเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าสมมติถ้าพิจารณานะครับ ไอ้ลูกโป่งหรือว่าสิ่งที่มีความดันภายในใช่ไหมครับ อันนี้ P ภายในนะครับตัวทีลบนี่ออกแล้วกัน อันนี้คือ P ภายในที่ดัน รูปทรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ P0 คือความดันภายนอก ใช่ไหม เรารู้ว่าลักษณะของสิ่งที่มัน balance กันได้เนี่ยนะครับ มันเกิดมาจาก ตัวแกมมา D ใช่ไหมครับ ที่มีค่าเท่ากับ ไอตัวแรงที่ balance ส่วนนี้นะครับ ก็คือเดลต้า P ใช่ไหมเดลต้า P ที่คูณกับพื้นที่ครับ พื้นที่ในที่นี้คือพอมา dot กันแล้วมันกลายเป็นพื้นที่ที่ project ออกมานะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ project อันนี้นะครับ ก็คือ pi r กำลังสอง เพราะฉะนั้น a ตัวนี้ก็คือ pi r กำลังสองนะครับ แล้วเดลต้า p ตัวนี้ล่ะคืออะไร คือความต่างระหว่าง p absolute ครับ มาลบเทียบกับ p 0เพราะฉะนั้นส่วนนี้นั่นเองครับ เห็นไหม อันนี้คือ p gauge แล้วครับ p gauge เพราะว่า p ด้านในคือความดันของไอตัววัตถุนะครับ ข้างนอกคือของบรรยากาศเห็นไหมความดันข้างในก็คือของตัวประหลอดนี่นะครับ นี่คือหยดประหลอดนะ นะครับ แล้วก็คูณ A ก็คือ pi r กำลังสอง นะครับ ซึ่งแกมมา d นะครับแกมมา เราก็รู้ใช่ไหมครับว่าความตึงผิวของประหลอดเท่าไหร่นะครับ d ล่ะเท่าไหร่ d ก็คือ2 pi r ครับ พอเราพิจารณาว่ามันคือเส้นเดียวมีแนวสัมผัสเดียวที่เกิดขึ้นจากความตึงผิวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามองลักษณะนี้แล้วอันไหนตัดได้ตัดทิ้งไปนะครับ r ตัดได้ตัดทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแบบนี้นะครับ p gauge ของเรา เนาะ ก็คือ p ลบ p 0เนี่ยนะครับเท่ากับ2แกมมาส่วน r ครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าเลย2แกมมาคือ465คูณ10กำลังลบ3นะครับ และ r คือ2มิลลิเมตรนะครับก็หารด้วย2มิลลิเมตร นะเพราะฉะนั้นตัดได้ตัดตัดตัดเพราะฉะนั้นเราจะหา p ของเราได้ครับอันนี้คือ p gauge p gauge นะครับออกมาได้เท่ากับ465 นิวตันต่อตารางเมตรหรือว่าหน่วยปาสคาลก็ได้ครับ เห็นไหมครับคอนเซ็ปต์ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับแล้ว สาเหตุที่เราต้องการหาความดันพวกนี้คือเราอยากรู้ว่าความดันภายในของวัตถุพวกนี้มันมีค่าเท่าไหร่ นะครับตัวอย่างที่ชัดมากๆอีกอย่างหนึ่งนอกจากไอตัว ไอ bubble หรือว่า ไอตัว ฟองอากาศเมื่อกี้นะครับก็อย่างเช่นลูกโป่งครับเห็นไหม ถ้าเราอยากรู้ว่าลูกโป่งเนี่ยนะครับมีความดันเกจเท่าไหร่ ไหมก็ใช้หลักการคล้ายๆกันครับ จะคล้ายกันมากเลย เนาะนี่คือลักษณะของแอปพลิเคชันของการที่เรารู้ว่าความดันนะครับภายในไอหยดของเหลวอันนั้นนะครับหรือของไหลนั้นมีค่าเท่าไหร่ครับ นอกจากในส่วนของการที่เรารู้เรื่องความดันแล้วนะครับรู้เรื่องของความตึงผิวแล้วเนี่ยนะครับ เนื่องจาก ความตึงผิวมันขึ้นกับวัสดุแต่ละอย่างใช่ไหมครับ เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันต่างๆได้ครับ หนึ่งในแอปพลิเคชันที่ได้ความรู้จากเรื่องของความตึงผิวหรือ interaction นะครับระหว่างวัตถุเนี่ยก็คือเรื่องการซึมตามรูเล็กหรือว่า capillarity ครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินบ้างเรื่องหลอด capillary นะครับหรือ capillary เนี่ยครับยังกล่าวไปถึงในระบบของเส้นเลือดของเราด้วยเส้นเลือดฝอยของเราเนี่ยแหละครับคือ capillary เพราะหลักการที่เส้นเลือดได้ลำเลียงผ่านเส้นเลือดฝอยพวกนี้ก็คือหลักการเดียวกับการซึมตามรูเล็กนี่เลยครับ คำถามคือ ทำไมอยู่ๆนะครับเอาไอ้แท่งที่เป็นรูเล็กๆแบบนี้นะครับมาจุ่มน้ำแล้วน้ำมันขึ้นมา คำตอบก็คือคล้ายๆกับการใช้เครื่องมือของตัวแมโนมิเตอร์ครับ หลักการคล้ายไม่ใช่แมโนมิเตอร์บารอมิเตอร์ครับว่าณตำแหน่งนี้นะครับกับตำแหน่งนี้ P เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหลอด capillary เข้ามาใส่นะครับกลายเป็นว่าความดันภายในหลอดมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้มวลของน้ำถ้ามองดีๆลึกส่วนนี้นะครับจะเห็นว่าระดับนี้คือระดับที่น้ำของเหลวนี้ถูกดูดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นความดันณตำแหน่งนี้นะครับภายในหลอดที่หลอดนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ความดันตรงนี้อาจจะถือว่าเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ กลายเป็นว่าความดันบรรยากาศตัวนี้นะครับทำให้น้ำของเหลวนี้ลอยขึ้นมาสูง h นะครับหลักการคล้ายๆกับตัว ไอ้มิเตอร์ที่เคยพูดไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการคำนวณละเอียดอีกทีนะครับซึ่งการที่ไอ้ของเหลวเนี่ยนะครับยกตัวขึ้นหรือลดต่ำลงด้วยนะครับเป็นกรณี ของปลอดเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งความสัมพันธ์นี้นะครับเราจะดูของกรณีที่มันถูกยกขึ้นมาก่อนนะ เราจะเห็นว่าการที่ของเหลวเนี่ยครับถูกยกขึ้น มันเกิดจากแรงที่กระทำกับขอบแก้วอันนี้นะครับกับตัวของเหลว มันมี interaction กันมันดึงดูดกันนะครับถ้าอันตรกิริยาระหว่างของเหลวกับตัว ภาชนะมากพอใช่ไหมครับ จะทำการยกให้ของเหลวนะครับ ลอยขึ้นมาแต่ก็มีความเว้านะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความเว้าเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับแนวแรงที่มากระทำครับ ถ้าเราพิจารณาแรงที่กระทำรอบๆนี้เลยนะ มันคือ F cos theta ครับที่ใช้ในการยกหรือที่นี้เขียนเป็น T T กับ F นี่คือตัวเดียวกันนะ แรงนี้ยกเฉียงๆนะครับถ้าแตกพิจารณาเป็นแนวดิ่ง มันคือแรงที่ ไอตัวมวลของน้ำอันนี้ครับ ถูกยกขึ้นมา นะซึ่งยกขึ้นมาด้วยแรง F cos theta สาเหตุที่ F เนี่ยมันเป็นปริมาณใดๆเพราะว่าเราใช้แรงนี้มาจากความสัมพันธ์ของความตึงผิวใช่ไหมเพราะความตึงผิวเรารู้แล้วว่า F มันเท่ากับแกมมา D เพราะเราเฉลี่ยรวมครับจากระยะ D ทั้งหมด ซึ่งในที่นี้ผิวที่มันสัมผัสคือ มันคือเหมือนเป็นคล้ายๆกับลวดที่สัมผัสอยู่ด้านเดียว นะครับลองคิดภาพว่าขอบที่มันสัมผัสอยู่ที่ขอบเดียวเพราะฉะนั้น ตัวระยะ D ของเราเนี่ยครับก็คือ 2 พาย r คือเส้นวงกลมอันนี้นะครับทำหน้าที่ยกน้ำขึ้นมา เนาะแล้วแตะอยู่แค่แนวนี้อย่างเดียว นะแนวที่มันสัมผัสคือ d คือ2 pi r ครับ เพราะฉะนั้น d แกมมาก็คือ f เห็นไหมครับ F cos theta ยกน้ำหนักของน้ำขึ้นมาครับนี่คือน้ำทั้งก้อนเลยนะที่โดนยกขึ้นมาในรูปนี้ นะนี่คือระดับน้ำที่โดนยกขึ้นมานะครับจากระดับปกติเพราะว่าที่บอกไปแล้วนะ จาก หลักของ ปาสคาลที่พูดไปตั้งแต่แรกเลยนะครับที่ระดับเดียวกันความดันเท่ากัน ไหมอันนี้ PATM P จุดนี้ก็ต้องเท่ากันครับเพราะฉะนั้นการที่จุดนี้เท่ากันมันคือความดันที่เกิดจากมวลน้ำก้อนนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่อะไรเลยครับก็คือ ตัว มวลของมันใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือโร พาย r มา2คือ a h คือโร v นี่เห็นไหม a คูณกับ h อันนี้คือ v นะครับโร vg นั่นเองครับ นี่คือมวลของน้ำที่มันโยนยกขึ้นมานะเพราะฉะนั้น2อันนี้พอ balance เท่ากันแล้วนะครับเราจะรู้ว่าความสูงที่มันถูกยกขึ้นมาครับมีค่าเท่าไหร่ ก็เราทำการแก้สมการนะครับ r ที่เกินมาก็ตัดออกไปได้ นะเพราะฉะนั้นความสูงของตัว น้ำที่ถูกยกขึ้นนะครับมีค่าเท่ากับ2แกมมา cos theta ส่วน rho rg นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับมุมที่กระทำด้วยนะครับขึ้นอยู่กับความหนืดด้วยนะไม่ใช่ความหนืดครับโทษทีขึ้นอยู่กับ ตัวความตึงผิวนะครับ และความหนาแน่นเนี่ยครับก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นเนี่ยนะครับยิ่งถ้ามีความหนาแน่นสูงๆจะทำให้ค่า h ต่ำครับ พอค่า h ต่ำปั๊บมุมที่เกิดขึ้นอันนี้นะครับในของประหลอดเห็นว่าประหลอดเนี่ยลักษณะผิวตรงนี้มันจะโค้งลงนะครับถ้าเทียบกับน้ำนะครับจริงๆเดี๋ยวขอวาดให้มันเวอร์นิดนึงได้เห็นชัดมันจะโค้งขึ้น นะครับเนื่องจากแรงของไออันตรกิริยาระหว่างแก้ว นะครับกับของเหลวเนี่ยมากกว่าของเหลวกับของเหลวเองซึ่งถ้ามองประหลอดเนี่ยนะครับประหลอดนี่คืออันตรกิริยาของประหลอดกับประหลอดเนี่ยมากกว่าประหลอดกับแก้วนะครับมันเลยรวมตัวแล้วก็โค้งแบบนี้เพราะฉะนั้นมุมซีต้านะครับจะมีค่ามากนะครับอยู่ที่ประมาณ140 องศา นะถ้าเป็นประหลอดนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำอยู่ที่ประมาณ0องศาก็คือยกขึ้นไปครับ นอกจากความรู้เรื่องของ หลอด แคปิลลารีแล้วพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเรื่องอันตรกิริยาพวกนี้นะครับยังอยู่ในส่วนของอื่นๆด้วยนะอย่างเช่น การที่เราถ่ายโอนของเหลวแบบนี้ได้นะครับอย่างเช่นเดิมทีตอนนี้ไม่มีน้ำเลยใช่ไหมน้ำไหลมาจากอันนี้นะครับมันก็คือการที่มันมี interaction ของน้ำนะครับ กับตัวกระดาษอันนี้นะครับแล้วก็มีการถ่ายเท น้ำกันออกมาอันนี้ก็คือเป็นไปตามหลักของ capillary เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวที่มามันก็จะพิสูจน์ต่างกันนิดนึงแต่จริงๆแล้วหลักการเหมือนกันเลยครับน้ำก็ดูดมาแล้วก็ถ่ายโอนมานี่นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของอันตรกิริยานะครับระหว่างวัสดุนะแล้วก็ตัวของเหลวหรือของไหลนะครับถ้าของไหลมันอยากจะมา interact กับไอตัววัสดุนี้มากขึ้นคล้ายๆกับข้างขอบแก้วกับของเหลวเนี่ยนะครับมันก็จะมีการทำมุมครับซึ่งการทำมุมมากน้อยตัวนี้จะบอกว่าสภาพของวัสดุอันนั้นนะครับ มัน เป็น hydrophobic ซึ่งมีความกลัวน้ำนะครับจะฟอร์มเป็นหยดน้ำเลยหรือ hydrophilic ที่มีความชอบน้ำแล้วก็ชอบที่จะดูดซึมน้ำอันนี้เป็นวิธีการในการดีไซน์นะครับเราสามารถใช้หลักการนี้ไปการดีไซน์วัสดุว่าเราต้องการให้วัสดุนั้นเนี่ยนะครับกันน้ำหรือเปล่าหรือว่าจะให้วัสดุเป็นวัสดุที่ดูด น้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถือว่าเป็นหัวข้อภายในหลักการเดียวกันครับกับการซึมตามรูเล็ก แต่อาจจะไม่ได้ mention ถึง2อันนี้มากนักเท่าไหร่นะครับอาจจะโฟกัสอยู่ที่เรื่องของหลอด capillary เท่านั้นเองครับ มาดูในส่วนของโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์อันนี้นะครับบอกว่าไอ้ตัว หลอดที่เรามาจุ่มน้ำเนี่ยนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางต่างกันครับ มีตั้งแต่ขนาดใหญ่กลางและก็เล็กลงมานะครับซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางอันแรกเนี่ยครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมีขนาด 0.1 นะครับเซนติเมตร นะครับและอันที่2มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 0.01 นะครับเซนติเมตรและอันสุดท้ายเล็กสุดเลยครับ 0.001 เซนติเมตร โอเคไหมเพราะฉะนั้นหลอด 3 อย่างนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าน้ำจะสูงขึ้นมา เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า เมื่อกี้เราได้พูดถึง factor ไปแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อมันมี รัศมีที่ต่างกันนะครับน้ำมันก็จะขึ้นความสูงที่ต่างกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ไอ้3อันนี้นะครับระยะ h ของแต่ละอันจะเป็นอย่างไรนะครับสิ่งเราอยากรู้คืออยากรู้ระยะ h ของแต่ละอันนะครับว่ามันคือเท่าไหร่ เมื่อจุ่มอยู่ในสารละลายเดียวกันเลยนะอันนี้ให้เป็นสารละลายอยู่นี้นะครับยังไม่บอกระดับเดี๋ยวลองมาคำนวณกันดูนะครับ ซึ่ง ในที่นี้บอกความตึงผิวของน้ำมาครับว่าน้ำมีความตึงผิวคือ 0.075 นะครับ นิวตันต่อเมตรนะแล้วก็มีความหนาแน่นนะครับของน้ำนะครับ อยู่ที่1คูณ10กำลัง3กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ ซึ่งกรณีที่มันยกขึ้นมาบอกว่ามุมนี้นะครับทำ0องศา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับถ้าวาดไดอะแกรมแบบละเอียดเลยเนาะก็จะเห็นว่าเป็นหลอดแก้วนะครับแล้วก็มีน้ำโดนดึงขึ้นมานะเพราะว่าสีนี้เป็นน้ำโดนดึงขึ้นมานะครับโดยมุมที่ทำก็คือเป็นมุม0องศาเลยนะครับเพราะฉะนั้น F ตัวนี้คือ 0 องศาเลยนะครับไม่มีมุมซึ่งตอนแรกอาจจะทำเป็นมุมเฉียงๆก็ได้นะครับซึ่งในที่นี้น้ำนี่ขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วระยะ h คือระยะที่มันน้ำถูกยกขึ้นมานะ แล้วนี่ก็รู้โลรู้แกมมาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณอย่างไรครับ เรารู้ว่า F มันเท่ากับ mg ของมวลน้ำที่โดนยกใช่ไหมครับอันนี้คือถ้ามองแล้วอันนี้คืออยู่ในสภาวะที่สมดุลเนาะเพราะฉะนั้นสมดุลเรานึกถึงกฎข้อที่1ของนิวตันใช่ไหมครับคือมา F เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นมันมีแรงตึงผิวครับแรง interaction ระหว่างไอ้หลอดแก้วนี้นะครับกับไอ้ตัวน้ำเนี่ยกระทำกันอยู่ซึ่ง F เราก็รู้ว่ามันคือแกมมา D ใช่ไหมครับเท่ากับ mg ซึ่ง d ตัวนี้นะครับเรารู้ว่าถ้าเรามองจากด้านบนลงมานะถ้าเรามองจากด้านบนมาเราก็จะเห็นเป็นขอบวงกลมนะครับ ที่ดึงน้ำขึ้นมานี่พวกนี้ดึงน้ำขึ้นมาหมดเลยนะจากรอบขอบ นะครับเพราะฉะนั้นแรงเฉลี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเรารู้สภาพความตึงผิวแกมมาเนี่ยนะครับ ในนี้ F ก็คือ แกมมา D เราก็คือเส้นรอบวงใช่ไหมครับคือ2 พาย r นะครับ ขอเขียนแบบนี้นะ แกมมาเท่ากับ2 พาย r ซึ่ง r คือ2 r คือ d ส่วน2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางคือ r มีค่าเท่ากับ d ส่วน2นะครับถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางเราคือ d เนาะซึ่งในที่นี้เราบอก d มาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น d ตอนนี้ เดี๋ยวจะซ้ำ d กันขอเปลี่ยนใหม่โอเคไหมขอให้เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น d ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เส้นรอบวงอันนี้ นะครับ เราสามารถคำนวณได้จาก การใช้ d ใหญ่ส่วน2นี่ไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นคือ2 pi r ก็คือ d ส่วน2นะครับเพราะอันนี้คือเรารู้แล้วว่าไอ้ตัว d เล็กของเราหรือว่าแนวที่ ขอบของ ไอ้ตัวหลอดแก้วเนี่ยนะครับสัมผัสกับน้ำทำให้เกิดแรงตึงผิวขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือ pi d นะครับ แล้วส่วน m ล่ะครับ m เราพิจารณาในลักษณะของความหนาแน่นได้ครับมันคือโรของน้ำใช่ไหม และคูณ vg นะครับ ซึ่ง v อันนี้เราก็รู้ว่ามันคือ a ที่คูณกับ h ใช่ไหมครับเพราะมันก็คือโรของน้ำนะครับ ที่คูณ a ก็คือ pi r กำลัง2ใช่ไหมครับซึ่ง r คือ d ส่วน2ก็คือ d ส่วน2ยกกำลัง2นะครับแล้วคูณกับความสูงคือ h นั่นเองครับแล้วก็ g นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเราน่าจะได้องค์ประกอบทั้งหมดแล้วเห็นไหมเราสามารถเอามาหาสิ่งที่โจทย์ถามได้ครับคือ h โจทย์อยากรู้ว่า h เท่ากับเท่าไหร่ ผมอาจจะขอจัดรูปใหม่นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่มีจำกัดอันนี้อาจจะเขียนเป็นแกมมา d นะครับ เท่ากับ mg เขียนขึ้นมาเป็นแกมมา2พาย 2พาย2พาย2ตัดกันไปแล้วเหลือพาย d ไปเลยนะครับ เท่ากับ โรของน้ำนะครับ ตัวนี้เขียนแทนเลยนะพาย d กำลัง2ส่วน4 h ที่คูณกับ g ครับ เทอมนี้ เขียนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เทอมที่ตัดก็ตัดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นลองไปไล่แทนค่าดูนะครับเมื่อเราได้เทอมนี้ปั๊บ เราพยายามจัดรูปครับท้ายสุดเราจะได้ h เท่ากับนะครับ4แกมมา d นะครับซึ่งแกมมานี่คือแกมมาของน้ำเนาะใช่ไหมครับ แล้ว หารด้วยทั้งก้อนนี้เลยนะครับโรของน้ำนะครับแล้วก็ hg คล้ายๆ rho gh เลยเห็นไหมความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะหา h ก็แทนค่าเลยครับ4แกมมาของน้ำคือ 0.075 นะครับส่วน d คือเส้นผ่าศูนย์กลางเดี๋ยวเราจะเอา d แต่ละอันแทนค่าครับ เนาะแล้วก็หารด้วย โลน้ำนะครับซึ่งก็คือ1คูณ10กำลัง3นะครับ ขอโทษด้วยครับ h นี้ย้ายมาแล้ว rho g นี่นะผมพลาดนะครับ g คือ 9.8 ครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาไปแทนค่านะครับจะหากรณีต่างๆใช่ไหมสมมุติถ้าเป็นเคสที่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ h ที่ d ของเราเท่ากับ 0.1 ล่ะ h ที่ d เราเท่ากับ 0.01 ล่ะ นะครับเราก็เอา d ตรงนี้นะแทนด้วย 0.1 คูณ 10 กำลังลบ2ใช่ไหมครับหรือว่า 0.01 คูณ 10 กำลังลบ2นะครับหรือว่าจะเป็น 0.001 คูณ 10 กำลังลบ2เห็นไหมแทนเข้าไปในตรง d เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าที่สุดออกมาแล้วนะครับ h ที่ d เท่ากับ 0.1 เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ 3.06 เซนติเมตร นะ 0.001 นะครับอันนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ เราเปลี่ยนจะเป็นหน่วยเป็นเมตรหรือเป็นเซนติเมตรก็ได้ครับตอบหน่วยให้ชัดเจนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น 0.01 นี้ครับได้เป็น 30.6 นะครับ ในหน่วยของเซนติเมตร เนาะแล้วถ้าเผื่อแทน h ด้วย d ที่เท่ากับ 0.001 นะครับในหน่วยของเซนติเมตรอันนี้เนาะ ก็ได้เท่ากับ 306 เซนติเมตรครับ เพราะจะเห็นว่า ท่อที่เส้นผ่าศูนย์กลางต่างกันเนี่ยนะครับ ระดับน้ำจะต่างกันยิ่งท่อเล็กครับยิ่งสูง ไหมสมมติถ้าตรงนี้คือ300เซนนะครับ ตรงนี้เหลือ30เซนเห็นไหมเอานี้เหลือแค่ประมาณ3เซนประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายิ่งขนาดท่อเล็กจะยิ่งขึ้นไปได้สูงครับ แต่ยิ่งถ้าท่อใหญ่ออกมาก็จะขึ้นได้น้อยลง